สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kow Good Gaming episode 10 แล้วนะฮะ คลิปนี้เราอยู่กันในเกม Roblox Map Fishing Simulator นะฮะ เหมือนจะมี Void Storm ด้วยพายุแห่งความว่างเปล่า ก็ map นี้จะทำโดย Cloud Entertainment นะฮะ น่าจะเป็น map ตกปลา งั้นก็ไปเริ่มกันเลยนะครับ เอาล่ะ ตอนนี้ผมเข้ามาแล้ว อ้าว โอ้เหมือนมีพายุอยู่ครับ ใช่ Void Storm หรือเปล่า ท้องฟ้าเป็นสีม่วง เหมือนข้างหน้าเมื่อกี้ แล้วนี่อะไรอะหน้าจอเบลอๆนี่ Fishing Simulator นะครับ กด play ขอเบาเสียงเล็กน้อย โคดี้ ว่าไง ฉันชื่อโคดี้ ยินดีต้อนรับสู่ท่าเรือแจ็คสัน นายมาที่นี่เพื่อจะเป็นชาวประมงปรมาจารย์ใช่ไหม นายน่าจะไปคุยกับคุณปู่ของฉันคุณรอดนี่นะ เขาเรียกว่าเขาเลิกทำงานไปแล้ว แต่ว่าเขาเคยเป็น <coughs> เรียกว่าชาวประมงมืออาชีพเลยนะฮะ ตอนที่เขายังหนุ่มๆ เขาน่าจะอยู่บ้านนะตอนนี้ นายน่าจะไปคุยกับเขาตอนนี้เลย โอเค เดี๋ยวเราจะไปหาเขา ไหนดูสิ บ้านคุณรอดนี่ นี่ไง Rodney's home ไปเร็ว มัน sprint ได้ไหมเออ sprint ได้ ตอนนี้ผมเป็น อ้าว อ่ะ เคลมมา ตอนนี้ผมเป็นเลเวล1นะครับ เป็นผู้เรียนรู้อยู่ อยู่ที่บ้านลอตนี่ สวัสดีฮะ อ๋อ คุณลุงลอตนี่ คุณปู่ลอตนี่ โอ้ ว่าไง ฉันดีใจนะที่ได้เจอคนใหม่ๆแถวเนี้ย ฉันชื่อลอตนี่ แต่ว่าคนเรียกฉันว่าร็อต ฉันคิดว่านายมาบนเกาะเนี้ยเพื่อจะเริ่มทำงานชาวประมงใช่ไหม ก่อนนะ นายอาจจะต้องการความช่วยเหลือในน่านน้ำแถบนี้สักหน่อย ฉันเห็นว่านายมามือเปล่า นายน่าจะต้องใช้สิ่งนี้ นี่ อะไร เบ็ดตกปลาเหรอ นี่คือเบ็ดตกปลาคันแรกของฉัน มันช่วยฉันตกปลาเป็นพันตัวเลยล่ะ แล้วอะไรต่อครับ ก่อนนะ นายจะต้องพิสูจน์ให้ฉันเห็นว่านายจะทำงานได้ดีบนเกาะนี้ ไม่ใช่ทุกคนหรอกนะที่จะมีพรสวรรค์ด้านการตกปลา นายต้องแสดงให้ฉันเห็นว่านายมี อย่างแรก นายต้องไปจับปลา3ตัว ปลาพวกนี้มันน่าจะว่ายอยู่รอบๆเกาะแหละ ฉะนั้นมันก็ไม่น่าจะยากเกินไปสำหรับนาย โอเค กลับมาเมื่อนายจับปลาได้ครบทั้ง3ตัว โอเค ได้เลย ลงมาข้างล่าง อยู่ที่ท่าเรือ พายุคือแบบม่วงหมดเลย เอ๊ะ มันใช่ Void Storm หรือเปล่าเนี่ย แล้วทำไมเรือลำนี้มันแบบมีประกายไฟ ตกปลาด้วยเบ็ดอันนี้ เบ็ดเก่าของคุณลอตนี่ ไปเลย วิ่ง เอ๊ะ ต้อง โยนลงไปในน้ำ ก็ใช่ไง ต้องรอให้มีฟองปรากฏมาแล้ว แล้วทำไมมันเป็นสีม่วงอะ อ๋อ ต้องคลิกให้มันอยู่ตรงสีเขียวฮะ ถ้าไปตรงสีแดงปลาน่าจะหลุด เอาล่ะ ไหนดูสิ ปลาเทรา common trout อ่ะ ลงไปเลย เดี๋ยวนะ มี fish index ด้วย แล้วนี่ไม่ได้อยู่ในน้ำเหรอ เอ้ย นี่ มาแล้ว ขึ้นมา ขึ้นมา common trout อีกแล้ว นี่มีดัชนีปลา นี่ไง ปลาเทรานะฮะ ระดับ common แล้วก็มีปลาอีกมากมาย โอ้ อันนี้มีปลาธรรมดา อันนี้ปลาที่แบบมาตามสภาพอากาศ แล้วก็อันนี้เป็นปลาแบบพิเศษ โอ้ อะไรเนี่ย มีตุ๊กตาด้วยเหรอ เดี๋ยวนะ ผมจับได้กี่ตัวแล้ว 2 ตัว โอ้ ตัวที่2เป็นขนาดใหญ่พิเศษด้วยฮะ ตัวที่3ขึ้นมาแล้ว น่าจะได้ปลาเท้านั่นไง แล้วเราก็จะ แล้วเราจะกลับไปหาคุณล็อตนี่ ใช่ไหม ไหนดูสิ โอ้ อันนี้ขนาดเล็ก อันนี้ขนาดใหญ่ โอ้โห โอ้โห ตัวใหญ่เกิน จะใหญ่ไปไหน อันนี้ขนาดกลาง เอ๊ะ ปลาเท้ามันตัวใหญ่อย่างนี้เลยเหรอฮะ นี่ปลาเท้าหรือปลาฉลามเนี่ย ปลาเท้ายักษ์ แต่ผมว่าขนาดอันนี้ดูสมเหตุสมผลที่สุดแล้ว ผมว่าปลาเท้ามันควรจะเล็กประมาณนี้นะ อ่ะ กลับไปหาคุณล็อตนี่ นี่บ้านล็อตนี่ ดูสิเขาจะว่าไง คุณล็อตนี่ครับ ผมได้ปลาเท้าฉลามมาตัวนึง <laughs> เป็นไงครับ ผมเก่งไหม ปลาเท้าใหญ่ไซส์บิ๊กเบิ้ม ฮีฉันรู้นะว่ามันอยู่ในสายเลือดของนาย ตอนนี้นายสามารถจับปลาได้แล้ว นายสามารถเอามันไปขายเพื่อ ได้เหรียญ ไปหาแคสเตอร์ เขาอยู่ใกล้ๆกับท่าเรือ เขาจะมองหาของที่มีค่าตลอดเวลา ของรับซื้อนั่นแหละ เขาเป็นคนรับซื้อของนั่นแหละฮะ กลับมาเมื่อนายทำเสร็จแล้ว โอเค ไม่รู้ว่าไอ้ปลาเท้าฉลามจะขายได้ราคาเท่าไหร่นะฮะ ดู โอ้ ปลาสเตอร์เจียนยักษ์ มันจะเป็นปลาอะไรดี มันดูไม่ใช่ปลาเท้าอ่ะ เอ๊ะ mayor เหรอ เป็นนายกครับ นี่แคสเตอร์ เอาไหมครับ ปลาเท้าฉลาม อ่ะโห้ยเพื่อนฉันแคสเตอร์ ฉัน นั่งเรือมาที่นี่เพื่อมารับซื้อปลาแล้วก็ของมีค่าอื่นๆ มีอะไรที่ฉันซื้อได้จากนายไหม มีแน่นอน เอาล่ะ งั้นเราจะ sell everything ไปเลย ขอบคุณ กลับมาอีกครั้งนะ ไว้เจอกัน เราได้เงินเท่าไหร่ นี่129เลยเหรอ ตอนแรกผมมีเงินเท่าไหร่ไม่ได้ดู ศูนย์หรือเปล่า กลับไปที่คุณลอตนี่ เราต้องเดินวนๆกับคุณลอตนี่เป็น tutorial ใช่ไหม ดีมาก นายเตือนใจฉันตอนที่ฉันยังเป็นเด็กๆอยู่ แล้วก็เรียนรู้วิธีการตกปลาแบบเก่าๆกันนะ แต่ว่าฉันอยู่ที่นี่นานพอที่ฉันจะจำอะไรเนี่ย นานพอที่ฉันจะรู้จักเกาะนี้ดีเท่ากับหลังมือของฉันเลย มีที่หลักๆอยู่ที่นี่ที่เรียกว่าไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ที่แรกคือ Fin Supply เขาจะขายอุปกรณ์ที่นายต้องการสำหรับการผจญภัย แล้วก็ Deckard's Boat เป็นที่ที่นายสามารถซื้อเรือของตัวเองได้ แล้วใครมาเหวี่ยงเบ็ดอยู่ข้างหลังหัวผมเนี่ย สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด ที่ที่สำคัญที่สุดก็คืออควาเรียม มีอควาเรียมด้วยเหรอ นายสามารถเอาปลา เอาปลาไปจัดแสดงได้ แล้วก็ผู้เล่นคนอื่นก็มาดูได้ด้วย Good luck เยี่ยมครับ ขอบคุณมาก เราจะไปที่ไหนก่อน ตรงนั้นคืออะไร อ๋อ เป็น boat shop Deckard Boat ใช่ไหม สวัสดีครับคุณเด็กขาด ว่าไง Ahoy matey <laughs> นายอยากจะไปล่องเรือเหรอ ก่อนนะ นายมาถูกที่แล้ว ฉันชื่อเด็กขาด เป็นเจ้าของร้านแห่งเนี้ยนะ ฉันขายเรือ เรือเล็กเรือใหญ่ อะไรก็ตามที่นายต้องการสำหรับการล่องทะเล จริงๆแล้วฉันมีของขวัญพิเศษให้นายด้วย เอานี่ไป อะไรเนี่ยฉมวกเหรอ มหาสมุทรก็เป็นที่ที่อันตรายเหมือนกัน นี่จะช่วยนายได้เยอะเลย ขอบคุณไม่มีปัญหา นายอยากซื้ออะไรไหม ไม่เป็นไรครับ น่าจะเงินไม่พอ โอเค ไหนดูสิ ฉมวกมันใช้ยังไง โอ้ เล็งได้ด้วย ไหนดูดิ มันต้องใช้เวลา reload ครับ ปาไปปักอควาเรียม โอ้โห ไปไหนไม่รู้ พอเก็บฉมวกก่อน เอ้า เดี๋ยวนะ เก็บฉมวก แล้วเราต้องไปที่ไหนต่อ ไปอควาเรียมแล้วกัน เอ๊ะ เรายังไม่ได้ปลา เราต้องตกปลาก่อน เอาล่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะตกปลา กันก่อนนะ ชึบ โอ้ เลเวล 10 เป็น Decent Fisher ด้วย มาแล้ว มาแล้ว ถ้าเราลงน้ำไปเราจะเห็นไหมว่ามันเป็นปลาอะไร ไม่เอาอะ ได้อะไรเนี่ย โอ้โห เทรามาอีกแล้ว เอ้ย แต่ตัวนี้ตัวใหญ่น่าจะเป็นฉลาม นั่นไง มันจะเต็มตู้เลยไหม แล้วถ้าเป็นฉลามขนาดลาดนี่มันจะขนาดไหน เอ้ย ไปด้วย เออ ช่างมัน มาแล้ว อยากได้ตัวใหญ่ๆอ่ะ เอ้ย ไม่สิ ไอตัวเมื่อกี้ก็ใหญ่แล้วนะ แต่อยากได้ตัวที่แบบไม่เคยจับได้ เดี๋ยวเราจะ ไอ้นี่มันใหญ่เกินไปอ่ะ โอ้โห ได้ฉลามมาอีกตัวแล้ว เดี๋ยวนะ ถ้าได้ฉลามอีกตัวนี่คือ ขายให้หมด มาแล้วมาแล้ว ไอ้นี่ดูตัวใหญ่ จะเป็นปลาเท้าตัวใหญ่อีกแล้วหรือเปล่า ปลาเท้าฉลาม ไหนดูสิ ไหนขนาด โอ้โห ใช้ฉมวกได้ไหม ปิ้ว ไม่ได้อะไหนดูดิ ลงน้ำ เออ ลงน้ำได้ โอ้ น้ำทะเลสีม่วง เป็ดเพื่อนอยู่ไหนเนี่ย ฮัลโหล สวัสดีครับ คุณตกได้ตัวอะไรเดี๋ยวผมช่วยดู คุณได้ปลาเท้า เอ๊ะ ใช่หรือเปล่า หรือว่าปลาแซลมอน เขาได้ปลาอะไร เออ ผมไปตกที่ชายหาดดีกว่า เอ้ย สวัสดีครับ โอ้โห คุณเรือเปลว ไปเลย ปิ้ว อ้าว ไปสิ มาแล้ว มาแล้ว เอ้ย ตัวใหญ่แฮะ ปลาเท้าฉลามมาอีกแล้วสินะ ขึ้นมา โอ้โห สายเบ็ดเกือบขาดเมื่อกี้ โอ้ ไม่ใช่ เป็นปลาผีเสื้อ คอปเปอร์แบน ไหนดูสิ เอ๊ะ ทำไมปลาผีเสื้อมันตัวใหญ่แปลกๆ เออ ลองเอาปลาเท้าฉลามไปใส่อควาเรียมดีกว่า เอ๊ะ ทำไมคนนี้มีกระเป๋าอะ กระเป๋าต้องเอาจากไหน ผมจะไปอควาเรียมแล้วกันนะ สวัสดีครับแคสเตอร์ ไปอควาเรียม มาตรงนี้ เข้าไป เออนี่ไงของผม ยังว่างเปล่าอยู่ เดี๋ยวผมจะทำไงอะ edit ได้เนี่ยอ๋อนี่ ใส่เข้าไปลองตัวหนึ่งก่อน เอ๊ะมันก็ดูไม่ได้ใหญ่มากนี่นะ อ่ะได้งั้นเดี๋ยวเราจะ ย้ายเขาออกมาก่อน แล้ว ขอไปอีกฝั่งข้างบนมีไหมข้างบนไม่ใช่ ได้ขอฝั่งนี้ก่อน เอาปลาเทราเข้าไป3ตัว ก็ปลาผีเสื้อ1ตัว Uncommon Ship บอก สวยงามเอ๊ะแต่ว่ามันต้องมี โอ้มีอันที่2ได้ด้วย เดี๋ยวก่อนไปตกปลาเพิ่มดีกว่า ลงตรงนี้ชวบ แล้วก็ ตูม ตกไกลถึงไหนเนี่ย กองอยู่ตรงนู้น ตัวใหญ่แฮะ เอ๊ะตัวนี้ดูไม่ใหญ่เท่าไหร่ปลาเท้าอีกหรือเปล่า ตัวสุดท้ายแล้ว ก่อนปิดคลิป ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมา เออเออ เออเออเอช ไหนดูสิ ปลาเท้า เยี่ยมเลยขนาดธรรมดาธรรมดานี่ใหญ่แล้วเหรอ นี่ใหญ่มากแล้วนะ ปลาเท้าช่วยปิดคลิปหน่อย ผมปิดเองก็ได้ คลิปนี้ผมไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย